Happy มากที่เราได้ราคานี้มาคือเทียบให้ฟังทุกคนเที่ยงวันกับเที่ยงคืนอะโอ้ซื้อมาทำไมอะแล้วแต่ละหัวเป็นยังไงอะปุยปุยยำน้องผมมากเกินไปก็เลยต้องใช้หัวนี้เลยค่ะข้อดีของน้องทั้งหมดทั้งมวลข้อเสียของน้องเลยก็คือ Hello สวัสดีค่ะทุกคนตา LOOKTAOW Diary ค่ะ Welcome back to ช่อง LOOKTAOW Diary นะคะ วันนี้นะคะตาจะมาบอกเคล็ดลับการใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นไวขึ้นแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้น รู้สึก happy มากขึ้นกับนี่เลยค่ะ Dyson Supersonic ทุกคน ใช่ตัวเดียวมันช่วยทั้งหมดเมื่อกี้ที่พูดไป คือที่ผ่านมานะจะบอกเลยว่าไม่คิดเลยนะคะว่าเจ้าไดร์หนึ่งตัวเนี่ยจะทำให้ผมเราดีขึ้นได้ ก็คิดว่าเออเราก็ใช้ไดร์อะไรก็ได้หรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องซื้อไดร์แบบหลักหมื่นขนาดเนี้ยมันต้องดีขนาดไหนหรอ เราก็อยากรู้ใช่ไหมแล้วมันจะดีคุ้มจริงกับเงินหมื่นกว่าบาทที่เราจ่ายไปไหมทุกคน มันจำเป็นขนาดนั้นไหม มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ก่อนไปดูรีวิวนะทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจตาด้วยนะคะ กดไลค์กด subscribe ค่ะ ใครให้แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Dyson ก็เป็นแบรนด์จากอังกฤษนะคะ เขาก็จะดังในเรื่องของพัดลมไร้ใบพัด เครื่องดูดฝุ่น เออพัดลมแรกๆมาที่เป็นรูแบบนี้เราก็ตื่นเต้นเนาะ เออ มันดังอันนั้นค่ะ เกี่ยวกับระบบนวัตกรรมของเขาที่แบบมีแรงลมออกมาโดยไม่มีใบพัดอย่างเงี้ยเขาก็ดังอันนี้มาก่อนเนาะ เครื่องม้วนผมที่หนีบผมก็ตามมา แต่ละตัวของเขาก็ใช้นวัตกรรมที่ใหม่แล้วก็แปลกใหม่ นอกจากทำให้ผมแห้งไวมากๆแล้ว แล้วก็ไม่ฮีทหน้าฮีทหนังศีรษะทำให้ทุกวันนี้นะคะ ถึงแม้ Dyson มีราคาที่
สูงมากๆ
แต่ก็เป็นที่นิยมของตลาดเหมือนกัน เพราะว่าของเขาดีแล้วก็มีคุณภาพจริงๆค่ะ แค่ถือเฉยๆทุกคนก็รู้สึกถึงความพรีเมียมของน้องเขาแล้วอะส่วนตัวตานะคะได้ Dyson Supersonic ตัวนี้ค่ะมาตอน หกหก ทุกคนคือคุ้มมากๆ ซื้อกับแอปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตาแปะลิงก์ไว้ให้นะ คุ้มมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือตอนซื้ออะจะเมาส์ตาอะดูสองแอปไว้ราคามันไม่เหมือนกันนะคะ คือของ Lazada เขาอะค่ะมันก็จะมีคูปองให้เราเพิ่มขึ้นมาก็คือ หนึ่ง ลดคูปองจากร้านค้า สอง ลดคูปองจาก Lazada เอง สาม ลดอะไรไม่รู้ลดแล้วลดอีก ส่งก็ฟรีอีก ได้คอยคืนอีก โอ้ทุกคนมันคุ้มกว่ามากๆ ดังนั้นเตาก็เลยเลือก Lazada ค่ะที่ซื้อไปเนาะก็แล้วแต่ใครช้อปปิ้งแอปไหนนะคะ ส่งมาจาก Dyson Thailand เหมือนกันค่ะทุกคน แต่เรา happy มากที่เราได้ราคานี้มาคือคุ้มมากๆค่ะ เทียบให้ฟังทุกคนเที่ยงวันกับเที่ยงคืนอะ เที่ยงวันถูกกว่า ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมไปเก็บคูปองกันก่อนด้วยนะคะ ตอนช่วงที่เขาแจกคูปองอ่ะ อย่าลืมไปเก็บนะทุกคนมันลดเยอะมากจริงๆ มันคุ้มกว่ากันเยอะมากค่ะ มันดีจริงๆตามราคาของมันนะ ไม่ได้ซื้อมาแล้วรู้สึกแบบโอ้ซื้อมาทำไมอะไรเงี้ย รู้สึกว่าผมดีขึ้นมากจริงๆ อันนี้ใช้แล้วแบบชอบแล้วก็อยากจะแนะนำจริงๆเลยค่ะ นอกจากผมดีมากแล้วก็คือแห้งไว เมื่อต้นคลิปที่เตาเป่าผมให้ดูนะคะ ก็ใช้เวลาแค่ ห้าหก นาทีเท่านั้นที่ผมแบบเออยาวประมาณกลางหลังอย่างเราเนาะ แล้วก็อยากจะเน้นให้เขาแบบเรียบลง แล้วก็เป่าผมให้ลู่ลง แต่ว่าถ้าใครอยากเป่าเร็วๆเลยโดยที่แบบ เป่าอย่างเดียวให้เสร็จไวๆ ไม่ถึงห้านาทีได้นะทุกคน ไวมากๆ ต้องถอดหัวออกแรงลมมันจะแรงมากๆ เจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ ก็จะมีปรับอุณหภูมิความร้อนอยู่ด้านนี้ที่เป็นจุดสีแดงนี้นะคะ แล้วก็มีเป่าลมความแรงของลมอยู่ด้านนี้ วิธีกดนะคะ ถึงแม้มันจะอยู่ข้างหลังอะมันก็ไม่ได้ยากนะทุกคน มันก็แค่แบบเอามือเอื้อมอย่างเงี้ยได้เลยอะเออ มันก็ง่ายอยู่นะ เอื้อมแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดแค่นั้น ก็ยังมีนี่ค่ะ ปุ่มทำความเย็น แค่นั้นเลย ปุ่มเขาน้อยมาก มีความมินิมอลมินิใจสุดๆ เวลาใช้นะคะ ก็เป่าอย่างนี้ แล้วเราก็กดเอื้อมแบบนี้ได้ เห็นปะ เอื้อมแบบนี้ได้หมดเลย อันนี้คือแรงลมระดับหนึ่งนะคะ ระดับสองค่ะ ระดับสาม เสียงเขาจะดังนิดนึงเนาะทุกคน เราก็แอบเอานิ้วจิ้มเข้าไปนะ เออ ถ้าเป็นเด็กๆอยู่บ้านเนี้ย มันก็ไม่เป็นไรนะ ไม่อันตรายนะคะ เพราะว่าระบบของเขาอะค่ะ เขาจะดูดลมจากด้านล่างตรงนี้นะ ไม่ได้ดึงลมจากตรงนี้นะคะ ไดร์ทั่วไปมันจะมีกรอบตรงนี้ใช่ไหม แต่เข้าใจว่าเขาดูดลมจากด้านหลังมาด้านหน้านั่นแหละ แต่ของ Dyson น่ะ ใช้ระบบลมจากด้านล่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะตะแกรงค่ะ เวลาทำความสะอาดก็ง่ายเหมือนกันก็คือดึงออกมา แค่นี้เห็นไหมเออเนี่ยมีฝุ่นติดละ แล้วก็แค่ปัดปัดเป่าเป่าเขาออกไป มันก็คือเหมือนไดร์ที่มันเป็นด้านหลังของไดร์อะที่มันมีแบบผมเอยฝุ่นเอยอะไรเอยติดเข้าไปแล้วเราก็ต้องปัดปัดอะ Dyson เขาอยู่ข้างล่างแบบนี้ค่ะ หัวของ Dyson เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันห้าหัวใส่มาแบบนี้เลย เราจะได้ใช้หัวอะไรบ้าง แล้วแต่ละหัวเป็นยังไงอะลองมาดูกันเลยค่ะ เรามาดูหัวแรกที่ได้ใช้กันบ่อยๆสำหรับคนผมบางเส้นเล็กทำสีผมเยอะ หนังศีรษะอ่อนแอคือใช้สารเคมีแล้วก็แบบปุยปุยยำน้องผมมากเกินไปก็เลยต้องใช้หัวนี้เลยค่ะ นี่เขาเรียกว่าหัว Gentle Air Attachment นะคะ หัวของเขาก็ใส่ง่ายนี่เลยค่ะ ดูดเท่านั้นแล้วก็ แน่นด้วยนะคะทุกคน หัวเนี้ยจะทำให้แรงลมแบบเบาลงไปเยอะมากๆค่ะ ถนอมผมเราถนอมหัวเรา อันนี้ไม่ได้ใส่หัวนะคะ เห็นปะ มันเบาลงกว่ากันเยอะเลยอะเออมัน gentle จริงๆอะมันก็จะถนอมเส้นผมที่เล็กบางของเราได้ดีกว่าเป่าลมเป่าเปล่าธรรมดาค่ะ แต่มันก็จะแห้งช้ากว่าเนาะทุกคน เพราะว่ามันกรองลมมาอีกทีหนึ่งอะค่ะ ผมแบบตาวเนี่ยใช้บ่อยมากๆ คือเหมาะกับเรามากที่ทำสีผมนะคะทุกคน อีกหัวหนึ่งที่ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือหัวนี้ค่ะ นี่ Smoothing Nozzle ค่ะ จ่อแบบนี้ได้เลย มันก็จะทำให้ผมเราตรงมาเลย เป่าลมเป่าลมอย่างเดียวเลยอะแล้วผมมันก็ไม่ค่อยพันกันอะทุกคนมันดีมากๆเลยค่ะ Smoothing Nozzle ตัวนี้นะคะ จะทำให้ผมเราแห้งสวยตรงเป็นธรรมชาติเลย ทุกคนมันแค่แบบฟึบลงมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใช้บ่อยมากๆค่ะ หัวต่อไปที่เพื่อนๆสับสนแล้วก็คล้ายกับ Smoothing เมื่อกี้มากๆเลยก็คืออันนี้ค่ะ Styling Concentrator อันนี้นะ อันนี้คือ Smoothing ปากกว้างก็ให้มันเป็นธรรมชาติเนาะ ส่วนปากแคบอันนี้ค่ะ ก็จัดแต่งทรงผมเป่าแค่บางจุดหน้าม้าใดๆ หรือว่ายกโคนผมแล้วจ่ออย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะได้แรงลมที่ลู่กว่า จ่อได้ดีกว่ายกโคนผมได้ดีกว่าแบบนี้เนาะ ตามชื่อเขาเลยจัดแต่งทรงผมค่ะ ก็คือ styling นั่นเอง ยกไปเลยค่ะ จ่อเป็นที่ที่ แล้วก็จ่อได้เลยนะทุกคนมันไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้เราใช้เบอร์หนึ่งเนาะ ผมมันก็จะยกมาอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่แบบ เอ๊ะ เราจะได้ใช้ไหมนะ อันนี้ก็คือหัวเป่า diffuser นะคะ น้องคือใหญ่มาก ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ผมอยากโศกหรือว่าไปดัดผมมาช่วงนี้ไม่อยากผมตรงฉันจะอยากดัดผมอะไรอย่างเงี้ย มันบินไปแล้วผม แต่ถ้าคุณทำผมมาที่เป็นหยักโศกอะ่ะ คุณก็ต้องใช้แบบนี้จ่อเขาให้แห้งอะไม่อย่างนั้นอะไอผมที่หยักโศกอยู่อะค่ะ มันก็จะแตกใช่ปะ ผมมันก็ไม่เป็นลอนมันแตกมันก็ไม่สวย ถามว่าเราผมตรงไม่ได้หยักโศกไม่ได้ดัดผม ใช้อันเนี้ยทำอะไรได้บ้าง ทุกคนมันก็ต้องมีอารมณ์ม้วนผมใช่ปะ แต่ก็คือชื้นบ้าง อยากให้เขาแห้ง โดนลมยังไงลอนเราก็แตก ใช้อันนี้เลยค่ะ เอาวางไว้ อันเนี้ยผมตะม้วนอยู่เนาะ สมมติม้วนผมอยู่ เราก็เป่าให้มันแห้ง เออ เนี่ย ใช้ได้ ผมอยู่ทุกคนไม่ต้องกลัวเสียตังค์ฟรีนะ หัวสุดท้ายท้ายสุดที่ I love มากๆ คือซื้อเพราะว่าตัวนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่าหัว fly away attachment ค่ะ น้องเป็น fly away นะ ลมของ fly away อะค่ะ มันจะออกมาจากด้านบนแบบนี้เนาะ แล้วมันก็จะลู่ลงมาตามกลไกของเขาแบบนี้ เวลาเราใช้เราจ่อข้างบนนี้ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ เพื่ออะไรทุกคน ใช่ค่ะ ถูกต้อง เพื่อผมที่มันเด้งออกมาเกิดใหม่เนี่ย ไม่เด้งฟูเป็นเป็ด ให้มันลู่ลงตามผมของเราแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ถ้าใครมีเยอะ ชอบอันนี้แน่เลยค่ะ เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ลูบเขามาช่วยให้ผมไม่ชี้โดชี้เดค่ะ แบบนี้เลย ลูบเขาลงมาแบบนี้นะคะ นี่ อ่าบางคนซอยผมแล้วเป็นชี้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 หรือว่าลูกผมที่เป็นชี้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 เป็นขั้นอ่ะ น้องนางก็เก็บเรียบทุกสถานการณ์ค่ะชอบมากอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ใช้ได้จริงของ Dyson เลยเวลาเราจัดแต่งทรงผมด้วยไดร์ร้อนเรียบร้อยนะคะอย่าลืมกดปุ่มลมเย็นสีฟ้าข้างหลังนี้นะเพราะเขาจะล็อกทรงให้มันทนขึ้นแล้วก็แน่นขึ้น เรามา recap ข้อดีของน้องทั้งหมดทั้งมวลของ Dyson ตัวนี้เลยนะเอาแบบมองเห็นชัดๆก่อนเลยนะคะก็คือน้องสวยมากวัสดุดีมากคุ้มมากดูดีมากน้ำหนักดีมากคือแบบดีอะทุกคนเขาคิดมาแล้วว่าตรงนี้มันจะงอนะตรงนี้สายจะหักไหมเขาก็ทำนวัตกรรมคิดออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยค่ะไดร์ปกติมันจะดูผมมันก็ติดทุกคนมันก็ติดด้านหลังของไดร์แล้วไปพันแล้วเหม็นไหม้แล้วไดร์พังอะทุกคนมันจะระเบิดไหมอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นไหม้ของผมมันติดอันนี้คือข้อดีเลยที่ไม่มีใบพัดนะคะข้อดีต่อไปก็คือน้ำหนักโอเคเลยค่ะพกพาได้เบามากๆไปไหนก็คือพกพาง่ายๆแล้วก็หัวเดียวจอดก็คือแนะนำหัว smoothing เนี่ยค่ะเราชอบเอาไปมากจอดเลยลืมหวีก็ไม่เป็นไรหัวเดียวจอดเลยเรียบเลยค่ะเป่าอย่างเงี้ยแค่นั้นเลยทุกคนไม่ต้องหนีบเลยคือ happy มากจากเดิมที่ต้องแบบพกเครื่องหนีบไปด้วยจบค่ะชีวิตดีข้อดีข้อต่อไปเลยลืมบอกมันควรจะเป็นข้อแรกเนาะ ผมแห้งไวแล้วก็ไม่ heat หนังศีรษะผมเราไม่เจ็บหน้าเราไม่ burn เวลาเป่าใกล้ๆอันนี้ดีมากจริงๆค่ะทุกคนจะสัมผัสได้เลยว่าผมดีขึ้นนุ่มลื่นชัดเจนมากๆค่ะข้อดีต่อไปรู้สึกดีค่ะแล้วก็พรีเมียมในการใช้ ระบบเอยเสียงเอย เออดูดีอะทุกคนมันมีข้อดีทั้งหมดทั้งมวลที่บอกไปแล้วก็ต้องมีข้อเสียให้เพื่อนๆเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะข้อเสียของน้องเลยก็คือแต่ว่าเป็นรอยง่ายอะสมมุติเอาไปวางแบบใกล้ๆกันกับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเส้นที่วัสดุอะง่ายมากๆคือน้องแพงแต่น้องบอบบางอะน้องเป็นคุณหนูอะไรประมาณเนี้ยก็คือต้องดูแลน้องนางหน่อยนะคะไปเที่ยวต่างๆแต่ก็พกใส่ถุงไปด้วยคือใส่กล่องเขาก็ไม่ไหวทุกคนมันใหญ่ถุงแต่ก็จะเป็นแบบนุ่มนิ่มแบบนี้เลยซึ่งเอาไดร์จ่อมลงไปหนึ่งอันก็ต้องถอดหัวแยกออกจากกันเพื่อไว้อีกช่องหนึ่ง ข้างในก็ต้องเป็นบุแบบนี้ให้มันนุ่มนิ่มแล้วก็มีช่องแยกใส่อย่างชัดเจนเพื่อให้เขาไม่ทะเลาะกันเองก็คือไม่เป็นรอยแยกหมดทุกคนเพราะว่าวัสดุเขาเป็นแบบอะไรไม่รู้อะไม่รู้ทำมาจากอะไรแต่แบบสัมผัสดีมากนุ่มมือนิดๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นรอยง่ายมากถ้าเราขูดมันนะคะก็ต้องมีกระเป๋าแบบเออโอเคสักใบหนึ่งซึ่งอันเนี้ยมันก็ไม่แพงเลยทุกคนตอนซื้อมาเหมือนแบบสองร้อยกว่าบาทแล้วก็จะเป็นถุงแบบเนี้ยเพื่อพกน้องไปได้หลายๆที่ดีมากเลยค่ะชอบค่ะเบาด้วยข้อเสียที่ทุกคนเห็นตั้งแต่ต้นคลิปนะคะนี่เลย เสียงที่ดังเกินเบอร์ค่ะ รู้สึกว่าน้องเขากระปุกกระปิกเล็กน่ารักมินิมอลแบบเนี้ย ดังกว่า body เขาอะคือไดอะมันดังอยู่แล้วทุกคน แต่ในความรู้สึกเราอะเออทำเงียบกว่านี้นิดนึงได้ไหมในความรู้สึกว่าแบบสุภาพอ่อนโยนเหมือนเหมือนลูกคนหนูที่เธอบอบบางที่เธอเป็นรอยง่าย เงียบกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งก็ดีค่ะ ข้อเสียอีกอันนึงหรือข้อดีต่อไม่แน่ใจเลยบอกเป็นข้อสุดท้ายนะคะ คือราคาค่ะ แต่ว่าในมุมมองของเรานั้น เราใช้เขาทุกวันทุกวันเลย วันหนึ่งเช้าเย็น เตาหารมาแล้วตกต่อวันต่อเดือนต่อปี มันก็คุ้มอะทุกคน เพราะประกันนางก็คือ ยี่สิบสี่ เดือนอะแต่ก็รู้สึกว่าเออมันก็คุ้มนะ ถ้าหารเฉลี่ยต่อวัน หลายๆ อย่างผมเราดีขึ้นไม่ต้องมาเสียค่าทรีทเมนต์มาก ปลอดภัยถ้ามีเด็กอยู่เห็นปะมันก็ไม่เป็นไร ก็รู้สึกว่าหารต่อเดือนต่อวันมาแล้ว ถ้าวันเท่านี้มันก็โอเคปะอืมก็ต้องจ่ายค่านวัตกรรมกับของเขาเนาะของเขามันดูดีมากจริงๆอะมันไม่ได้เป็นพลาสติกก๊อกแก๊กเลยนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจกันได้นะคะ ว่าจะซื้อหรือเปล่ายังไงขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะ กดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน